คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ
โอ๊ยอะไรของคุณเนี่ยอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
ลงมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
โอ๊ย นี่อะไรของคุณเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
ดูสารรูปคุณที่เนี่ย สกปรกขนาดนี้เนี่ย ผ้าเช็ดรถบ้านผมยังสะอาดกว่าคุณอีก เอาไป ลองนั่ง
คุณน้าครับรถคันนี้ซื้อมาเพื่อนั่งไม่ใช่เหรอครับ
ลูกสาวฉันเพิ่งไปทำเบาะมาใหม่ หมดไปเป็นแสน ถ้าดูแม่สภาพแม่แกที่เนี่ย สกปรกขนาดนี้นะ
นี่คุณ
เออ ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวแม่ใช้ผ้าเนี้ยลองนั่งก็ได้ลูก
คุณน้าครับเสื้อผ้าแม่ผมก็แค่เก่ามันไม่ได้สกปรกนะครับ เขาเป็นคนประหยัด
พี่กุ้ยพี่จะเถียงพ่อฉันทำไมเนี่ย มีมารยาทบ้างไหม รู้จักเคารพกันบ้างสิ
แล้วนี่พวกคุณเคารพแม่ผมหรือยัง ตั้งแต่ที่แม่ผมเข้ามาอยู่ในบ้าน พวกคุณก็เริ่มรังเกียจแม่ผม แล้วนี่พวกคุณรู้ไหม รถคันนี้กับบ้านหลังนี้ แม่ผมใช้เงินเก็บทั้งชีวิตของเขาซื้อมาให้กับผม แล้วนี่พวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดเรื่องแบบนี้กับแม่ผม
แอน ลูกเห็นหรือยังเนี่ย ขนาดตอนนี้มันยังกล้าต่อปากต่อคำขนาดนี้ แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไง
พี่กุ้ย พี่หมายความว่ายังไง
เออ พอๆกันเถอะลูกอย่ามายืนทะเลาะกันเลย นี่ก็ใกล้จะถึงพิธีแล้วนะลูก จะมาทะเลาะกันให้ขัดใจกันทำไม กุ้ย จริงๆแล้วอะแม่เดินทางมาตั้งไกลนะ เสื้อผ้าอาจจะเปื้อนฝุ่นบ้างนะลูกนะ
พี่ดูแม่พี่สิ รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว คุณน้าคะ หนูขอว่าอะไรหน่อยนะ คราวหลังคุณน้าไม่เอาทุเรียนที่มีกลิ่นเหม็นมาทำให้รถหนูมีกลิ่นเหม็นเน่าได้ไหมคะพวกเนี้ยคือข้อเสียของคนบ้านนอกอย่างน้าคือไม่รักษาความสะอาดนี่แหละ ไม่เหมือนคนในเมืองอย่างเรา
หุบปากเลยนะ ทุเรียนบ้านผมอ่ะแม่ผมปลูกเองกับมือ คุณรู้ไหม กว่าจะได้มาแต่ละลูกอ่ะมันยากลำบากขนาดไหน ผมว่านะ ทุเรียนบ้านผมอ่ะยังสะอาดกว่าคุณด้วยซ้ำ
ถ้าทุเรียนมันสะอาดคุณก็ไปแต่งงานกับทุเรียนสิจะมาแต่งงานกับฉันทำไม
นี่คุณจะเหยียดหยามแม่ผมมากเกินไปแล้วนะ
ท่านประธานครับ งานจะเริ่มแล้วครับ
ที่รัก ทำไมที่รักไม่บอกเขาอะคะ ว่าที่รักเป็น ประธานบริษัท เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ คุณน่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ไม่โกรธหนูนะ
ไม่โกรธหรอกจ้ะ
แต่ผมโกรธ ครั้งก็บ้านนอกสองครั้งก็บ้านนอก ผมกตัญญูยังไงผมก็จะกตัญญู ส่วนเมีย ผมจะมีหรือไม่มีก็ได้ แล้วถ้าใครได้คนอย่างคุณเป็นเมียแล้วก็ไม่โคตรซวยเลยว่ะ
เฮ้ย แกอย่ามาปากดีต่อหน้าฉันนะ ลูกสาวฉันทั้งสวยทั้งเพียบพร้อมขนาดนี้เนี่ย ถ้าแกเสียลูกสาวฉันไปเนี่ย ชาตินี้แกก็หาไม่ได้
คุณน้าครับ ลูกสาวคุณน้าสวยเหมือนนางฟ้ามากเลยใช่ไหม งั้นผมไม่แต่งแล้ว เชิญคุณน้าเอากลับไปเซ่นไหว้เลย